อันนี้ครูครูให้ทำอะไรลูก
ครูให้พับกุหลาบครับ
เอ่อทำพับพับด้วยอะไรลูกใบเตย
ใบเตยกุหลาบ พับด้วยใบเตยครับ
เอ่อเราทำเองไหม
ทำเองครับ
เราเราอยู่มอะไร
มสอง
มสองทับ
สิบครับ
มสองทับสิบอืมทำได้อยู่เนาะทำได้ทุกคนไหมยากไหมลูก
ไม่ค่อยยากครับ
เอ่อมีใบที่ยังไม่ไม่ไม่ไปไปเอามาให้ครูพับให้ดูไปเลยไปเอาใบเปล่าไปโอเคครับอ่าตอนนี้คุณครูให้ทำอะไรศึกษาอะไรครับ
ถ้าใครที่ไม่ได้เอาใบเตยมาให้วาดรูปกุหลาบ
อ๋อ
ใบเตยที่เขาทำแล้วก็เขียนวิธีทำลงไป
อ๋อทำยากไหมเราปฏิบัติยังลูกเราปฏิบัติ
ผม ลองแล้วครับ
ลองทำได้ไหมยากไหม
มันง่ายครับแต่เข้าใจแต่ผมไม่เข้าใจครูเลยทำไม่ได้
อ๋อมีเพื่อนๆทำเข้าใจไหมผู้ชายเอาใครใครทำเป็นใครพับเป็นบ้างยกมือบอกหน่อย
ต้องไปดูฝั่งนู้นครับว่าฝั่งนู้นเป็นนะ
อ๋ออันนั้นก็ทำได้ครับได้ไหมลูก
ครูให้ไปดู
อ๋ออันนี้เราเป็นรูปเป็นรูปอะไรลูก
รูปกุหลาบ
รูปกุหลาบเนาะ
น้ำ
โอเคครับ
อ่ะโชว์คุณครูหน่อย โชว์คุณครูหน่อย
อ่ะลองทำให้ดูตั้งหน่อย
อ่ะอันนี้เป็นกุหลาบใบเตยหอม
โอเค
นะคะสองทับสิบอ่ากำลังกำลังพับค่ะ
ครับอ่ะใครทำโชว์ให้ดูหน่อยครับ
อ่ะใครทำโชว์หน่อยอ่ะทำตามครูไปก็ได้เนี่ยม้วนตามครู
อ่าโอ้ทำ
อ่าม้วนตามครู
อะไรทำยากไหมใช้กี่ใบใช้กี่ใบเออทำทีใช้กี่ใบลูก
ระยะ
ทำใบเดียวอันนี้กี่ใบนะในมือกี่ใบลูก
ม้วนเข้า
กี่ใบนะ
ใบเดียวค่ะ
ใบเดียวเนาะอืมยากไหมลูก
ไม่ยาก
อืม
อ่ะโชว์คุณครูก่อน ต้องได้
อ๋อเป็นแล้วเนี่ยเออสวยจังเลยเอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง
เอาไป
ครับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนถือไว้ก่อนมาลูก
ใส่
ไว้ที่ไหน
เดี๋ยวค่อยส่ง
ใช่ค่ะ
ไว้ที่ไหนลูกห้องน้ำได้ไหม
ได้ค่ะ
ไว้ที่นอนได้ไหมลูก
ได้ค่ะ
ใส่เพื่อให้เป็นยังไงลูก
ให้มีกลิ่นหอม
ให้กลิ่นหอมเนาะอืมเก็บยังไงใช้ใช้อะไรพันลูกตอนเก็บ
ได้
อะไรนะ
ได้
ใช้เส้นได้เนาะโอเคครับ
อันนี้ของใครนะอันนี้ของหนู อ่ะอ่ะมา อ่านี่นะ อ่ะอ่ะแบบนี้.